โรงเรียนรวมไทยพัฒนา สอง ขอเสนอ อาหารและโภชนาการสำหรับเด็กวัยเรียน เรามาทำความเข้าใจเกี่ยวกับโภชนาการในเด็กวัยเรียนกันนะคะ เด็กวัยเรียนหมายถึงเด็กที่มีอายุ หกถึงสิบสอง ปี เด็กในวัยเรียนนี้จะเจริญเติบโตและมีพัฒนาการทางด้านร่างกาย จิตใจและสติปัญญาที่ใช้ในการเรียนรู้ ซึ่งเป็นสิ่งสำคัญที่จะใช้พัฒนานำสู่ชีวิตในอนาคต ดังนั้นอาหารจึงเป็นส่วนสำคัญ เพราะถ้าเด็กในวัยนี้ได้รับอาหารไม่เพียงพอหรือมากเกินไป ทำให้ร่างกายรับปริมาณอาหารไม่เหมาะสม จะทำให้ร่างกายแคระแกรน สติปัญญาที่ใช้ในการเรียนรู้ช้า ไม่มีความพร้อมในการเรียน ประสิทธิภาพทางการเรียนรู้และการทำงานต่ำลงไปด้วย แล้วเราจะทราบได้อย่างไรว่าเด็กมีการเจริญเติบโตตามปกติ ผู้ปกครองคุณครูควรเป็นผู้ติดตามการเจริญเติบโตของเด็ก โดยการชั่งน้ำหนักและส่วนสูง และนำมาเปรียบเทียบน้ำหนักและส่วนสูงต่ออายุที่เหมาะสมของเด็ก โดยเด็กอายุ สี่ถึงหก ปี ควรมีน้ำหนักอยู่ที่ สิบหกถึงยี่สิบ กิโลกรัม ส่วนสูงอยู่ระหว่าง หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยสิบ เซนติเมตร โดยเด็กอายุ เจ็ดถึงเก้า ปี ควรมีน้ำหนักอยู่ที่ ยี่สิบสองถึงยี่สิบหก กิโลกรัม ส่วนสูงอยู่ระหว่าง หนึ่งร้อยสิบห้าถึงหนึ่งร้อยยี่สิบห้า เซนติเมตร และเด็กอายุ สิบถึงสิบสอง ปี ควรมีน้ำหนักอยู่ที่ ยี่สิบแปดถึงสามสิบสอง กิโลกรัม ส่วนสูงอยู่ระหว่าง หนึ่งร้อยสามสิบถึงหนึ่งร้อยสี่สิบ เซนติเมตร โภชนาการเป็นปัจจัยเสริมที่สำคัญที่สุดอย่างหนึ่งที่ช่วยส่งเสริมการเจริญเติบโตและพัฒนาการตามวัยของเด็กวัยนี้ การทำความเข้าใจเกี่ยวกับโภชนาการจึงเป็นสิ่งที่ต้องให้ความสำคัญ เด็กวัยเรียนเป็นวัยที่มีการเคลื่อนไหวและใช้พลังงานอยู่ตลอดเวลาไม่หยุดนิ่งยกเว้นช่วงเวลาที่เจ็บป่วย ดังนั้นร่างกายจึงจำเป็นต้องได้รับสารอาหารต่างๆครบทั้งห้าหมู่และควรได้รับอาหารที่สมดุลตามสัดส่วนที่สอดคล้องกับความต้องการของร่างกายของเด็กวัยนี้ ซึ่งเด็กอายุ หกถึงแปด ปี มีความต้องการพลังงาน หนึ่งพันสี่ร้อย กิโลแคลอรี่ต่อวัน เด็กอายุ เก้าถึงสิบสอง ปี มีความต้องการพลังงาน หนึ่งพันเจ็ดร้อย กิโลแคลอรี่ต่อวัน ปริมาณอาหารที่แนะนำให้บริโภคในหนึ่งวัน สำหรับเด็กอายุ หกถึงเก้า ปี จำเป็นต้องได้รับเนื้อสัตว์สุก ห้าถึงหก ช้อนโต๊ะ เด็กอายุ สิบถึงสิบสอง ปี ปริมาณ หกถึงเจ็ด ช้อนโต๊ะ โดยอาหารประเภทเนื้อสัตว์และผลิตภัณฑ์ เป็นสารอาหารที่ให้โปรตีนช่วยเสริมสร้างกล้ามเนื้อเนื้อเยื่อและฮอร์โมน ควรเลือกเนื้อสัตว์ที่ไม่ติดมันเพื่อเป็นการปลูกฝังนิสัยการบริโภคที่ดีให้แก่เด็ก และควรให้อาหารทะเลเครื่องในสัตว์สัปดาห์ละ หนึ่งถึงสอง ครั้ง เด็กวัยเรียนควรได้รับไข่เป็ดไข่ไก่วันละหนึ่งฟองทุกวัน เพราะให้โปรตีนแก่ร่างกาย มีวิตามินและแร่ธาตุที่จำเป็น สิบสาม ชนิดและโปรตีนคุณภาพสูง อาหารประเภทข้าวหรือแป้งต่างๆ สำหรับเด็กอายุ หกถึงเก้า ปีจำเป็นต้องได้รับปริมาณ หก ทัพพี เด็กอายุ สิบถึงสิบสอง ปี ปริมาณ แปด ทัพพี ควรจัดให้เด็กในมื้ออาหารทุกมื้อหรือกินในรูปของขนมบ้างโดยเลือกข้าวหรือแป้งที่ผ่านการขัดสีน้อยเพราะวิตามินและแร่ธาตุมาก ผลไม้สดเป็นแหล่งที่ดีของวิตามินและเกลือแร่ โดยเฉพาะวิตามินซี เด็กควรได้รับผลไม้ทุกวัน มื้อละหนึ่งส่วน และเลือกชนิดให้หลากหลายตามฤดูกาล ผักใบเขียว ผักสีเหลืองและผักอื่นๆ ควรให้เด็กบริโภคในมื้ออาหารทุกมื้อ และควรสับเปลี่ยนชนิดให้หลากหลาย เพื่อให้เด็กได้รับวิตามินและแร่ธาตุครบถ้วน โดยเด็กอายุ หกถึงเก้า ปีจำเป็นต้องได้รับผักปริมาณ สาม ทัพพี เด็กอายุ สิบถึงสิบสอง ปี ปริมาณ สี่ ทัพพี ไขมันหรือน้ำมันพืชเป็นแหล่งที่ดีของพลังงาน และช่วยให้วิตามินที่ละลายในน้ำมันสามารถดูดซึมได้ดีขึ้น ควรเลือกน้ำมันพืชเพื่อใช้ในการประกอบอาหารให้แก่เด็ก เช่นน้ำมันถั่วเหลืองน้ำมันรำข้าว เป็นต้น โดยเด็กอายุ หกถึงเก้า ปีจำเป็นต้องได้รับไขมันปริมาณ สี่ ช้อนชา เด็กอายุ สิบถึงสิบสอง ปีปริมาณ หก ช้อนชา นมสดเป็นผลิตภัณฑ์ที่ให้โปรตีนและแคลอรี่สูง นอกจากนี้ยังมีแคลเซียมและวิตามินเอมาก เหมาะสำหรับเด็กที่กำลังเจริญเติบโต ดังนั้นเด็กจึงควรดื่มนมทุกวัน เด็กอายุ หกถึงเก้า ปี และเด็กอายุ สิบถึงสิบสอง ปี ควรดื่มวันละ หนึ่งถึงสอง แก้ว เด็กวัยเรียนควรรับประทานถั่วเมล็ดแห้งเป็นประจำ เพราะถั่วเมล็ดแห้งมีโปรตีนแคลเซียมและวิตามิน บี สอง สูง และควรให้เด็กบริโภคน้ำสะอาดวันละ หกถึงแปด แก้ว หรือให้เพียงพอกับปริมาณที่สูญเสียไปในแต่ละวัน สภาพแวดล้อมที่เอื้อต่อการมีพฤติกรรมการบริโภคที่เหมาะสมให้แก่เด็กวัยเรียน การสร้างสภาพแวดล้อมที่เอื้อต่อการมีพฤติกรรมการบริโภคที่เหมาะสม จะส่งผลให้เด็กมีพฤติกรรมการกินที่เหมาะสม ปลูกฝังนิสัยการบริโภคที่ดีตั้งแต่เด็ก ส่งผลให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีในอนาคต เช่น การดำเนินโครงการและกิจกรรมเพื่อส่งเสริมพฤติกรรมการบริโภคเพื่อสุขภาพอย่างต่อเนื่อง ให้ความรู้ทางด้านอาหารและโภชนาการผ่านช่องทางสื่อสังคมต่างๆ มีการกำหนดให้ร้านอาหารในโรงเรียนจำหน่ายอาหารที่ดีต่อสุขภาพ และแสดงโภชนาการของอาหารที่จำหน่ายอย่างชัดเจน จัดอาหารกลางวันที่มีคุณภาพ กำหนดให้มีการจำหน่ายอาหารว่างที่ดีต่อสุขภาพ อาหารในและรอบรั้วโรงเรียนมีคุณภาพ การร่วมมือกับผู้ปกครองส่งเสริมให้เด็กกินอาหารที่บ้านได้คุณภาพเป็นต้น มาดูการอ่านฉลากโภชนาการแบบ จี ดี เอ กันนะคะ ส่วนที่ หนึ่ง บอกคุณค่าทางโภชนาการต่อบรรจุภัณฑ์ ส่วนที่ สอง คือจำนวนครั้งที่ควรแบ่งรับประทานต่อหนึ่งบรรจุภัณฑ์ ส่วนที่ สาม ปริมาณพลังงาน น้ำตาล ไขมัน โซเดียมต่อหนึ่งบรรจุภัณฑ์ และส่วนที่ สี่ บอกค่าร้อยละปริมาณพลังงาน น้ำตาล ไขมัน โซเดียม การประชาสัมพันธ์ให้ความรู้ทางด้านโภชนาการให้แก่เด็ก โรงเรียนและครอบครัวเป็นส่วนสำคัญที่จะสร้างพฤติกรรมการบริโภคที่เหมาะสม สร้างอุปนิสัยในการรับประทานอาหารให้เด็ก การอ่านฉลากโภชนาการก่อนบริโภค การเลือกบริโภคอาหารที่มีสัญลักษณ์ทางเลือกเพื่อสุขภาพ ลดหวานมันเค็ม เพื่อให้เด็กในวัยเรียนได้รับโภชนาการที่เหมาะสมที่ช่วยส่งเสริมการเจริญเติบโตและพัฒนาการตามวัยต่อไป